แทร์ชเตเก้นยกย่องคุณภาพของเลวานดอฟสกี้นะ เจอร์ราร์ดชอบความกดดันทำงานที่วิลล่าในครั้งนี้ ไร้เงาโกนาเต้สี่ข้อสังเกตจากสนามซ้อม Liverpool ก่อนฟัดกับทางแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นวันพรุ่งนี้ ต้องลองอีกสักเกมนะ ครับพร้อมปรับซาร่าเล่นหน้าเป้าดวลกับทางเรือใบสีฟ้า
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางมาร์ค อังเดร แทร์สเตเกนกล่าวยกย่องโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ที่ทำผลงานกับทีมอาซูการาน่าได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงต้นฤดูกาลนี้ ซึ่งมาร์ค อังเดร แทร์สเตเกนนายทวารชาวเมืองเยอรมันของบาร์เซโลนาได้กล่าวยกย่องโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ว่าเป็นนักเตะที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมและก็สร้างผลกระทบต่อการเล่นของทีมอาซูการาน่าหลังหัวหอกวัย30 ปีรายนี้ทำไปแล้วทั้งสิ้น 14 ประตูจากการลงเล่นรายการนี้นับตั้งแต่ย้ายมาจากทางบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ตามการรายงานจากทางเดียริโอสปอร์ตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยเลวันดอฟสกี้เริ่มต้นอาชีพกับทีมอาซูการาน่าอย่างยอดเยี่ยมด้วยการยิงไปทั้งสิ้น 14 ประตูจากการลงเล่นทุกรายการ 12 เกม ซึ่งรวมไปถึง 9 ประตูจากการลงเล่นลาลิกาสเปน 8 นัดนำเป็นดาวซัลโวของลีกเมืองกระทิงก่อนเกมเอลกลาซิโกกับ Real Madrid ในช่วงสัปดาห์นี้เห็นชัดเจนเลยนะว่าการมีเขาอยู่ในทีมของคุณนั้นดีกว่าการเผชิญหน้าด้วยนะ เขาให้เรามากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาของเกม เมื่อเราต้องการกองหน้าที่สามารถครองบอลได้ และก็สามารถเอาชนะลูกโด่งเมื่อเขากดดันเรา แต่เมื่อเราเล่นเกมรุก คุณสามารถสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยนะว่าเมื่อเขาอยู่ในสนาม นอกจากนี้สำหรับผู้เล่นคนอื่นๆที่กำลังป้องกันเขา สิ่งนี้ช่วยเราได้มากเขาเปิดพื้นที่มากมายให้กับคนอื่นๆ เขามีคุณภาพยอดเยี่ยมหน้าปากประตูนายทวารวัย30 ปีรายนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ สตีเว่น เจอร์ราร์ดกุนซือของทางแอสตันวิลล่าเผยได้ว่าตัวเองนั้นชอบแรงกดดันกับการทำงานในถิ่นวิลล่าพาร์ค โดยซีซั่นนี้สิงห์ผงาดออกสตาร์ทไม่ค่อยดีนักทำให้ทางเจอร์ราร์ดอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักถึงขั้นมีกระแสกดดันให้สโมสรปลดออกจากตำแหน่งเลยแม้จะยอมรับนะว่ามีความกดดันและความคาดหวังอย่างสูงที่สโมสรแต่ทางเจอร์ราร์ดเองก็เผยได้ว่าตนเองชื่นชอบแรงกดดันที่มาพร้อมกับงานในปัจจุบันนี้ผมมาที่นี่พร้อมกับความคาดหวังครั้งใหญ่สำหรับตนเองและความชื่นชอบหรือว่าความเชื่อมากมายควรจะมีความคาดหวังกับผมและทีมนี้ผมยินดีถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราพยายามจะทำตรงนี้ให้ดีสุดนะเท่าที่สามารถทำได้และขยับขึ้นไปในลีกความคาดหวังและความกดดันเป็นส่วนหนึ่งของงานของเราการมีเจ้าของทีมและก็บอร์ดบริหารที่มีความทะเยอทะยานเป็นอย่างมากนั่นคือความกดดันที่ผมมีผมชอบมันมากเลยนะเรานั้นกำลังแข่งในลีกที่ดุเดือดและก็ยากที่สุดแล้วผมไม่สามารถเรียกร้องหรือว่าร้องขออะไรได้ผมต้องโชว์ผลงานยิ่งเร็วเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีเท่านั้น ในคืนวันอาทิตย์นี้หงส์แดง Liverpool มีโปรแกรมสุดสำคัญในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยจะเปิดรังแอนฟิลด์ดวลกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรองจ่าฝูงหลังจากที่เรียกความมั่นใจกลับมาได้แบบเต็มๆโดยชัยชนะสุดอลังการ 7-1 ถึงบ้านแรนเจอร์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและนี่คือ 4 สิ่งที่ได้เห็นจากการฝึกซ้อมของลูกทีมเจเก้นคอฟที่ แอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์วันศุกร์ที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมา เริ่มจากที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันโกนาเต้หายไปไหนเนี่ย โดยอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่ชาวฝรั่งเศสเพิ่งหายเจ็บที่หัวเข่าและก็สตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งแรกของฤดูกาลในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ Liverpool บุกกระซวกแรนเจอร์ไป 7-1 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาที 79 ทว่าล่าสุดเจ้าตัวนั้นไม่ได้ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนๆในวันศุกร์ซึ่งถึงแม้ไม่มีการยืนยันเรื่องอาการบาดเจ็บแต่ครอปเองก็แย้มไว้แล้วว่าตัวเขานั้นกำลังรอดูอาการของผู้เล่นที่รู้สึกไม่ค่อยโอเคจากเกมที่ไอบร็อกสเตเดียมก็หวังว่าโกนาเต้เองนั้นจะไม่เป็นอะไรมากและก็พร้อมลงสนามยืนเซ็นเตอร์แบ็กคู่กับทางเฟอร์จิลฟันไดในเกมดวลกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีสุดยอดเครื่องจักรสังหารอย่างทางเออร์ลิงบอลฮาแลนด์พร้อมล่าประตูในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 2 สองแข้งจอมเดี้ยงพร้อมถูกใช้งานนะถึงแม้ไม่ได้เป็นขุนพลระดับแกนหลักแต่สองแข้งแดนกลางจอมเดี้ยงอย่างทางอาเล็กออกเล็กเชมเบรนและก็เคอร์ติสโจนต่างกลับมาอยู่ในสภาพที่พร้อมถูกเรียกใช้งานโดยทางออกเล็กเชมเบรนนั้นกลับมาฟิตและก็ซ้อมกับทีมตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วขณะที่โจนซึ่งก็ไม่ได้เล่นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมก็ได้ซ้อมกับเพื่อนๆเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน ต่อมา แต่งานนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์คัมแบ็กนะ ซึ่งแฟนบอล Liverpool บางคนอาจจะคาดหวังในการตีข่าวเซอร์ไพรส์จากการซ้อมหนักในหนนี้แต่สุดท้ายก็เศร้ากันไปเพราะยังไม่มีการปรากฏตัวของโจเอลมาติฟเทนอเล็กซเดอร์อาร์โนลและก็นาบีเกซ่าที่ต่างมีปัญหาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับทางลุยส์ ดิอาซที่ต้องพักยาวๆไปเลยจนถึงช่วงเดือนธันวาคมขณะที่คาวินแรมซี่แบ็กซ้ายดาวรุ่งเลือดวิสกี้ก็ไม่ได้โผล่ที่สนามซ้อมเช่นเดียวกันหลังไม่มีชื่อเป็นตัวสำรอง2เกมหลังสุดนี้นะฮะซึ่งดูแล้วการที่เจ้าตัวนั้นคงจะมีปัญหาเรื่องความฟิตอีกครั้ง ต่อมาเด็กๆจากทีม U21 ปีได้ร่วมฝึกซ้อมแล้วโดยหนึ่งในข้อดีจากการที่ทีมชุด U21 ปีและก็ทีมชุดใหญ่ได้ซ้อมอยู่ที่เดียวกันคือการที่นักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีมีโอกาสถูกเรียกตัวมาซ้อมกับบรรดาแข้งรุ่นพี่ซึ่งสเตฟานบาเซติกได้รับการโอกาสในการเรียนรู้ จากวิชาจากพี่ๆในทีมชุดใหญ่กันอีกครั้งเช่นเดียวกับเจมส์นอริชขณะที่เด็กพรสวรรค์สูงเลือดโปอย่างทางมาจิอุสมัวเซียลอสกี้ที่ก่อนหน้านี้เจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานก็ได้รับโอกาสซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกของฤดูกาลนะ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของทาง Liverpool เปิดใจอาจจับ Mohamed Salah แนวรุกตัวเก่งลงเล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าในเกมเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังนักเตะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมที่บุกชนะแรนเจอร์ไป 7-1 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาซึ่งบังโมลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังของแมตช์ไปเยือนเดอะไบรท์บูและนักเตะเองก็ไม่ทำให้สาวกเดอะคอปต้องผิดหวังเมื่อสามารถซัด3ตรงในแมตช์ดังกล่าวและยังเป็นสถิติทำแฮตทริกเร็วที่สุดของประวัติศาสตร์กันอีกด้วยซึ่งเป็นถ้วยของหูกลางโดยใช้เวลาไปเพียงแค่6นาทีกับอีก12วินาทีเท่านั้น ซึ่งงานนี้จากผลงานที่ลงเล่นตำแหน่งหน้าเป้าและก็โชว์ฟอร์มได้เด็ดสารตีทำให้ครอปยอมรับว่าอาจจะต้องลองจับให้ King of Egypt ลงเล่นตำแหน่งหน้าเป้ากันอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกปะทะกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมนี้เขาสามารถเล่นตำแหน่งนั้นได้ไม่ได้มีอะไรต้องสงสัยในเรื่องนี้แต่เขายังต้องเล่นตำแหน่งปีกได้เช่นเดียวกันเมื่อเขายิงประตูได้ตอนที่เล่นเป็นหน้าเป้าซึ่งมันก็สมเหตุสมผลกับระบบต่างๆที่เราเล่นการจบสกอร์ที่คุณต้องอยู่บริเวณกรอบเขตโทษหรือเข้าไปในนั้นส่วนคำถามเกี่ยวกับผลงานซัดแฮตทริกของซาร่านั้นนายใหญ่เลือดดอยช์ได้กล่าวนะว่าแน่นอนว่าเขาเรียนรู้จากเกมแรกที่พบกับทางแบรนเจอร์ตอนที่โกแสดงปฏิกิริยาในการป้องกันได้หลายครั้งนั่นทำให้เขานั้นรู้ว่าจะต้องยิงประตูตอนไหนแต่โมเองก็ทำให้เขาเซอร์ไพรส์ประตูแรกแบบทั่วๆไปประตูที่2พิเศษมากและประตูที่3มันยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool ชูเออร์ลิง เบลฮาแลนด์เป็นสุดยอดกองหน้าบอกทั้งแข็งแกร่งและเทคนิคดีเยี่ยมแต่รับนะฮะถ้าต้องใช้นักเตะหลายคนประกบก็ยังมีแข้งแมนซิตี้คนอื่นที่อันตรายอยู่เหมือนกันซึ่งหัวหอกวัย2ปีรายนี้ทำไปแล้วมากถึง 20 ประตูในการลงเล่น 13 นัดทุกรายการให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรายการนี้ และก็นำโด่งเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกจากผลงานทะลวงไปแล้วถึง 15 ลูกนะฮะจากทั้งหมด 9 เกมหลังเพิ่งย้ายมาจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งคล็อปเองก็เผยวิธีรับมือกับฮาแลนด์ในการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคมนะว่าเมื่อคุณต้องลงเล่นกับกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้คุณต้องแน่ใจนะว่าเขานั้นจะไม่ได้บอลอย่างไรก็ตามปัญหาในการเล่นกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือถ้าคุณประกบติดเขาด้วยผู้เล่นมากจนเกินไปมันก็จะเปิดพื้นที่กับนักเตะระดับโลกคนอื่นๆเขามีส่วนผสมระหว่างร่างกายที่ยอดเยี่ยมกับแท็กติกเขารู้ว่าตำแหน่งล้ำหน้าอยู่ที่ไหนเขาอ่านเกมได้ดีมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะสร้างกองหน้าและที่ซิตี้เองก็จะมีผู้เล่นบางคนที่ยอดเยี่ยมอยู่รอบๆด้วยเช่นกันเพื่อจะเข้าทำประตูมันเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบในเวลานี้ว่ามีวิธีที่เขาผสมผสานหลายสิ่งหลายอย่างเข้าด้วยกันการจบสกอร์ของเขายอดเยี่ยมอย่างเห็นได้ชัดเจนเขาเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดนั่นทำให้เขาว่องไวคุณสามารถใช้ความเร็วได้ก็ต่อเมื่อคุณใช้มันอย่างชาญฉลาดคุณต้องแน่ใจนะว่าคุณอดทน ทนที่จะไม่ล้ำหน้าส่วนผสมทั้งหมดของเขาทำให้มันพิเศษในครั้งนี้ครับได้กล่าวชิงช้ายนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ